หลังจากที่นาดากะเซ็นสัญญากับ ONE จริงจังนะครับเขาก็ประกบคู่ให้ได้แล้วนาดากะเนี่ยได้เจอกับบันลือโลกครับหรือว่าเจ้าบันลือฤทธิ์นั่นแหละครั้งนี้จะไปชกกันในศึกใหญ่ก็คือศึกวันลุมพินี 114 ครับเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบคู่นี้กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างชกแล้วก็ฟอร์มการชกแล้วก็สิ่งที่ผมคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันจะไหวไหมนะครับนักชกไทยของเราเนี่ยจริงๆก็เก่งนะเป็นระดับปรมาจารย์เลยก็ว่าได้แต่แกก็อาจจะเตี้ยหน่อยเท่านั้นเองสำหรับทางบันลือโลกเนาะคู่นี้จะจัดชกกันในศึกวันลุมพินี 114 จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายนโดยจัดหนักครับประกบ 2 กำปั้นสายลุยรุ่นเล็กมาแลกเดือดกันระหว่างนาดากะโยชินารินักสู้ยอดฝีมือวัย 24 ปีจากญี่ปุ่นพบกับบันลือโลกสิทธิ์วัฒนชัยจอมน็อกเอาท์วัย 28 ปีจากสกลนครในกติกามวยไทยรุ่นอะตอมน้ำหนักไม่เกิน 115 ครับซึ่งหลายคนหรือว่าทั่วโลกเขายอมรับให้เจ้านาดากะนี่แหละเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในรุ่น 115 ปอนด์อยู่แล้วต่อย RWS ก็ไม่มีใครสู้ได้หรอกจะบอกว่าไปเจอขุนศึกเล็กเจอขุนศึกเล็กดิมันก็ขึ้นกันไปลำบากเพราะว่าน้ำหนัก 115 นาดากะยังชิวๆอยู่ในขณะที่ให้ขุนศึกเล็กลงมา 115 น่าจะไม่ไหวเพราะว่าใหญ่ขึ้นไปแล้วก็เลยต้องคลาดแคล้วกันไปคู่นี้ก็เลยทำให้เกิดขึ้นมาบอสชาตรีเนี่ยบินไปเซ็นกับนาดากะเองเลยอยากจะได้มากๆเพราะบอสชาตรีคงอยากจะสร้างรุ่น 115 ปอนด์เพื่อที่จะล่อนักมวยเก่งๆในไทยเราเนี่ยรุ่น 115 เด็กๆเนี่ยอาจจะอัปเกรดขึ้นมาอยากให้มีการพัฒนามากขึ้นก็คือน่าสนใจนะเพราะว่ามวย 115 ก็มีแต่มวยตัวเล็กเนาะแล้วก็เด็กๆส่วนใหญ่ก็ต้องผ่านรุ่นนี้กันหมดเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะดึงมวยอายุน้อยๆนะครับเข้ามาต่อยในรุ่น 115 ได้แต่ว่าเห็นไหม115 มันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นเพราะว่าอย่างบันลือโลกเองก็อายุ 28 ไปแล้วครับชั่วโมงเนี้ยไม่มีใครไม่รู้จักนาดากะเขาคือเทพมวยฟ้าประทานยอดมวยไทยจากประเทศญี่ปุ่นใช้คำนี้ได้เลยนะถ้าเป็นคนไทยเนี่ยได้ยอดมวยไปแล้วหลายพศด้วยเพราะว่ายังไม่แพ้ใครมาใช้คำว่าโคตรนานเลยนะครับเขาชกมวยอาชีพเนี่ยแค่ 68 ไฟต์เท่านั้นนะครับย้ำว่านาดากะชกมวยอาชีพแค่ 68 ไฟต์แต่นาดากะครับ ชนะไป 62 ครั้งครับ และปัจจุบันครับสถิติชนะติดต่อกันของนาดากะคือ 37 ไฟต์ซึ่งเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้แวะมาแสดงฝีมือขั้นเทพในเวทีวันให้แฟนมวยได้เห็นกันมาแล้วในศึกวัน 172 ที่ประเทศญี่ปุ่นคือโหดเกินอ่ะชนะน็อกลักด้วย ชนะน็อกลักเอราวันในยกที่ 3 ครับโอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อนะว่าลักเราเก่งๆแกร่งๆเนี่ยไปเจอนาดากะถึงขั้นแพ้น็อกเลยอ่ะคือความจริงก็ไม่ได้คิดว่าจะแพ้น็อกนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่สุดท้ายก็แพ้น็อกอยู่ดี และอย่างที่บอกครับตามข่าวไล่กันมาพอเขาชนะแล้วก็นาดากะก็ได้รับการเซ็นสัญญาเข้าร่วมสังกัดวันและวันก็เปยๆจะสร้างแชมป์คือต้องเอาแชมป์มาล่ออยู่แล้วไม่งั้นนาดากะคงไม่มานะครับเพราะว่าเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วไงว่าเขาเก่งจริงอะถ้าจะให้ต่อยเป็นแค่ super fight ไป super fight มาไม่มี trophy ในรายการ ONE มันก็คงไม่โอเคแสดงว่า ONE คงจะมีเข็มขัดเส้น 115 ขึ้นมาอย่างแน่นอน และคนนี้แหละคนที่จะมีโอกาสมาปราบหรือว่าให้ชิมลางก่อนตอนแรกเขาคงอยากจะให้นาดากะเจอทรงชัยน้อยถูกไหมฮะแต่ว่าก่อนที่จะเจอทรงชัยน้อยก็อาจจะเจอมวยระดับปรมาจารย์อีกคนนึงก่อนละกันอย่างบันลือโลกซึ่งก็มองว่าเหมาะสมผมมองว่าเหมาะสมแล้วถ้านอกเหนือจากทรงชัยน้อยก็คงเป็นบันลือโลกเนี่ยฮะบันลือโลกสิทธิ์วัชรชัยครับคืออีกหนึ่งนักชกรุ่นเล็กที่น่าจับตามองเขาชนะมาแบบไม่ครบยกแทบจะทุกไฟเลยครับเขาชนะทั้งเหนือธรณีจิตเมืองนนท์แล้วก็ชนะทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะเพชรบ้านไร่ด้วยในศึกวันลุมพินี106ครับรวดเร็วคมเอาละเดี๋ยวมาลองเปรียบเทียบมวยคู่นี้กันหน่อยว่าถ้ายืนข้างๆกันแล้วเนี่ยส่วนสูงหรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็ไปดูที่นาดากะกันก่อนนาดากะโยชินาริครับสูง165อายุ24ปีในวันชนะน็อกรักบัลลือโลกครับอายุ28สูง169ตรงนี้คือจุดเดียวที่มองว่าอาจจะเสียเปรียบช่วงชกถ้านาดากะไม่ได้มาพลาดเล่นหลักเหลี่ยมฝีมือเขาก็อาจจะกินแต้มเราถูกไหมฮะในขณะที่บัลลือโลกเนี่ยก็คงบุกบูอยู่แล้วแหละเดินเข้าไปหานาดากะนี่แหละเพราะว่าสั้นกว่าก็เลยจำเป็นต้องเดินสูง159นาดากะสูง165ก็เสียเปรียบช่วงชกอยู่นิดนึงแต่ฟอร์มการชกแหละครับการผ่านมวยก็ไม่ได้เสียเปรียบหรอกนะครับเจอมวยเข่าอย่างเพชรบ้านไร่แต่โอเคเพชรบ้านไร่ไม่ได้แกร่งก็เลยทุบเพชรบ้านไร่นอนไปยกที่1เลยเจอทับทิมทองนะครับอาจจะดูว่าเก๋าขึ้นมาหน่อยก็ทุบไปได้ในยกที่3เจอเหนือธรณีเหนือธรณีเนี่ยมวยสดจากค่ายจิตเมืองนนท์ค่ายใหญ่บัลลือโลกค่ายเล็กๆซ้อมไม่กี่คนก็ทุบเหนือธรณีไปได้เหมือนกันเพราะว่าเขาเก่งของเขาเองอยู่แล้วนะครับโอเคถ้าเทียบกันตรงๆตอนนี้ก็ยังดูว่าเสียเปรียบนาดากะอยู่ในเรื่องของเชิงชกอาจจะความรวดเร็วไม่ต้องไปวัดกันนะครับแต่ว่าความหนักเนี่ยบัลลือโลกไม่ได้เป็นรองแน่นอนแต่ความเร็วนะสิครับบัลลือโลกเป็นรองนาดากะอยู่กิ๊กหนึ่งครับก็เอาใจช่วยแล้วก็เชียร์บัลลือโลกนะครับคิดว่าเปิดมาเป็นรองแต่อาจจะไม่ได้แพงเหมือนก่อนๆแล้วนะครับแล้วก็ต่อยในไทยด้วยครับเป็นกำลังใจให้บัลลือโลกสิทธิ์วัชรชัยครับไล่ทุบนาดากะให้ทีครับนี่คืออีกหนึ่งคู่มวยที่น่าสนใจแล้วก็เรานำมาพูดคุยกันในคลิปนี้กดไลค์กดติดตามครับคุณจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราเจอกันคลิปต่อไปครับ